But it's keep keep love. I I just wanna know inside it. I don't want to know. Oh, I can't cry out. It's going on and on and on. We will oversee the sky. Love please for everyone. You can be sure I'll be back again.
กูจะสายแล้วกูไปดูด้วย
อุ้ยสีชมพูด้วย
ไอ้เหี้ยหมอมึงก็สังเกตอืมชัดเจนทั้งหมอ
สุดยอด
ชัดชัดเจน
นี
แต่ไอ้ไอ้เหี้ย
่
เนี่ยประจานนะประจานประจานประจานเลยหมออัดอาชีพประจานเลยความเหี้ยของคนเด็กไทยเป็นยังไง
เออผมอ่านแล้วเนี่ย
ดูฮะความความมีมารยาทแม่งไม่เคยมีอ่ะ
แม่งกระโดดอัด
ดูดิไอ้โหยผู้อื่น
แม่งเต้นอัดหน้า
เสียงมันไม่เข้ากับเสียงมันไม่เข้ากับหน้าตา
กล้อง
มึงเหมือนมันมึงก็ลองดูกับไอ้เสียงไอ้หมอมันเข้ากับหน้าตาแบบนั้นแหละ
คอนเสิร์ตเว้ย
เออ ไม่เข้า เออเงียบสักที ก็เข้าใจเลย
ไม่เสียดายที่กูไม่ได้อยู่กับพวกมึง
ยังไม่มีสิ หุบปาก เรื่องนี้มึงกระเป๋าตังค์หายแล้วเอาเข้าไป
เฮ้ยแม่งเต้นใหญ่เลยวะ
เอาเข้าไปกูไม่สนใจฟังเพลงกูอัดแชทพวกแม่งนี่แหละไอ้เหี้ย บางทุกช็อตเลยเว้ย
มันสลับมุมกล้องได้ด้วย โอ้ยกูกูจะขึ้นมั้งเนี่ย
เอาจัดตี้เขาจะใช้จัดตี้ไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้ผู้ชื่อนี่แม่งมาเอาบัฟไอ้เวร พวกแบบ
เฮ้ยโห ของกูนี่มีมีมารยาทกันมากพิมพ์ fuck you อันน่ะ
โอ้ยแต่ละคนแม่ง กูว่าถ้าแม่งทำตัวอย่างนี้กูว่าคราวหน้าคอนเสิร์ตกูไม่มีแล้วอ่ะ
เอ้ยเงียบๆดิจะอัด กูขี้เกียจปิดลำโพงพวกมึง เออขอโทษนะครับ
อะไรวะตะไคร้
วางถุงกาว นี้ไปคนแนวแนวน้อยๆดีกว่า
โอ้โหไอคนนั้นคนมีมารยาทเลยนะเว้ย
อย่าในกล้า
คาวบอยเนาะ
อืม เอาเข้าไปไอ้พวกห่านขับบงขับปีแล้วแม่งวะ เอาเข้าไปแซดตีอืมเอาเข้าไปเอาเข้าไปหรืออา
ชมพูด้วยเอาพี่ตูนมายังไงนี่
ชิม แชมพูเอาเข้าไปโอ้โหเต็มเลยอืมนอนแป๊บเอ้ยเย่เย่เสียฟูกาโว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  อินดี้คลาสเอาเข้าไป
เงียบๆดิ
มึงเงียบกันได้ไหมฟักยู อีโค
อาริกาโต
เออขอโทษนะลุงเครื่องผมทุกพอดีเลย
เย่
จบแล้วใช่ไหม
เออกูไม่ได้ยินเสียงพูดเลยอะไอ้เหี้ย
เออ เออดีดีดี
ไปแล้ว
ดูดิ
สุลต่านกูไปละ
อ๋อไปแล้วเหรอ เอา what the fuck เอาไปแล้วเหรอ เอาเอาอีก <laughs> มีคนพิมพ์เอาอีกด้วย
อ่ะยังยังยังมีอีกอืมเอาไปเลย ไปไหนแล้วอ่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เอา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 
เอาเข้าไป
อย่าอะไรก้า
อ่ะเอาเข้าไป
แม่จ้า
แยกย้ายแยกย้ายมอนบอกว่าแยกย้ายแยกย้าย
เฮ้ยมามาแนวสามดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูอยู่แถวสองนี่แม่ง สุดๆละจริง
อ่าไปนู่นแล้ว คอนเสิร์ตปิดเรียบร้อยครับผม
อ่าจบแล้วอ่ะ
อ่าเดี๋ยวอัพลง YouTube ค่ะ
ความสันดานของคนไทยฮะดูดูไว้ให้สันดานของคนไทย
แม่งไม่นิ่งกันเลย
ผมผมอัดได้ไม่เต็มอ่ะ
นี่มันไม่ใช่คอนเสิร์ตพี่ตูนนะเว้ย ไปแนวสองแล้วละ
กูกูได้ยินเสียงอะไรตึ้ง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 กูไม่ได้ยินเสียงเพลงจริง
ก็เพิ่มเสียงได้ไม่ใช่เหรอ
กูเสียงมันดังเกินไง ไม่ได้บัฟเดฟ ลองไปให้หมดไอ้ผู้หัวกรวย
โอ้โหตายแล้ว
โอ้โหซับอาร์ตเต็มหน้าจอกูเลย ดัฟฟอร์เวอร์ฮาร์ดหนึ่ง
นะครับ โอ้เทศกาลไวท์เดย์ครับผมนี่สภาพ
สี่ สภาพก็อย่างนี้แหละฮะ นี่ฮะคอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตนี่แหละไอ้เหี้ยสายตาคนไทยก็เป็นอย่างนี้แหละไอ้สัตว์
นั่นน่ะสิพวกมึงอยู่ไหนกัน
มารยาทไม่เคยมี
พวกมึงอยู่ไหนกัน
อยู่ชั้นสองไง
ที่เดิมอ่ะ
อ่าตอนนี้ก็อยู่หน้าเนี่ย
ผมแฮงก์กำลังเข้าเกม
อ๋อไม่น่าหมอถึงออก กูอยู่หน้าไอ้เนี่ยไอ้ลูกหมีไอ้ เนี่ยอยู่อยู่ตรงหัวใจเลยเนี่ย
อ๋อไม่มี
อยู่ใจก็หัวใจ
เซิร์ฟหนึ่งหนาแน่น ให้ตายเถอะ
หมอเซิร์ฟสองครับ
มึงก็
คือแบบไอ้สัตว์
มึงก็กล้าขึ้นไปนะ หึ
อ่ะก็กูเด่นเลย
ค่ะค่ะค่ะ อยู่เกมนี้เราต้องเนียน โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เย่
แปะแปะ